ประชาชนเตรียมยินดีทั่วประเทศไทย สภาเตรียมตัวยุบสภาเพราะมีปัญหาใหญ่ พร้อมให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้พรรคประชาชนที่เคยโดนพรรคต่างๆหักหลังจะได้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง และจะได้เป็นนายกแล้ว ทุกวันนี้ไม่ควรมีรัฐบาลผสมปัญหาเยอะมาก ทำประชามติเลือกเอาสองพรรคมาแข่งกันบนสนามเลือกตั้ง พรรคที่แพ้ก็เป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวเช่นกันยิ่งพรรคเยอะยิ่งวุ่นวาย จากการซื้อเสียงมาที่นักการเมือง ใช้อำนาจมาที่เกมช่วงชิงเพื่อผลประโยชน์ วันนี้เห็นกันหรือยังว่าควรเลือกคนที่รักประชาชน สร้างความสงบและสามัคคี ทำเพื่อประโยชน์ของชาติและคนในประเทศเป็นหลัก แค่เริ่มต้นเป็นนายกก็วุ่นวายขายปลาช่อนขนาดนี้แล้วบ้านเมืองจะเดินไปได้ยังไง มีแต่ความขัดแย้งแย่งชิงตำแหน่งกันฝุ่นตลบสงสารประเทศชาติ เช่นเราความหวังแบบลมๆแล้งๆเลือกมาก็ไม่ได้เป็นแต่ที่กำลังจะเป็นก็ไม่ได้เลือก โดยตรงสิ้นหวังสิ้นหวังมาก แต่ตอนนี้สงสารประเทศไทยที่มีแต่นักการเมืองที่หวังแต่จะโกงกินรักอำนาจ ประชาชนคนไทยอย่าฉงนกับการเมืองในขณะนี้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก เมื่อนักการเมืองไม่มีคุณธรรม ไม่มีสัจจะและมุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง โดยไม่คำนึงถึง ประชาชน ก็เป็นเช่นนี้ไม่มีทางเป็นอื่นไปได้ถ้านักการเมือง ยังเป็นเช่นนี้บ้านเมือง ก็จะเป็นแบบนี้อีกหลายปี ประเทศบอบช้ำมากแล้วทุกฝ่ายทุกคนต้องช่วยกัน มีความคิดที่จะนำเสนอในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองอย่างไรก็บอกกัน ทำไมผู้มีอำนาจนิ่งเฉยกันหมดถ้าสมัยก่อนยึดอำนาจแล้วทุกวันนี้เลยเงียบผิดปกติมาก คนไทยคนไหนที่เลือกพรรคการเมืองมาเป็นผู้นำที่ไม่เห็นประชาชนอีกท่านจงรู้ไว้ด้วยว่า ท่านกำลังทำลายความเป็นธรรมในสังคมไทย อย่าเห็นแก่เงินที่แจกตอนหาเสียง อย่าไปโทษนักการเมือง เลยให้โทษตนเองนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่ไปเลือกพรรคต่างๆเข้าสภาเอง เชื่อเถอะประชาชนเป็นคนแรกที่ทำผิดที่รับเงินตอนหาเสียง และนักการเมืองเป็นคนผิดคนที่สองที่แจกเงิน คนไทยทุกท่านต้องช่วยกันเช็คนักการเมืองทุกพรรคที่ส่งลงคนดีคนเก่ง เขาไม่อาสามาเข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติ เพราะพรรคการเมืองเป็นศูนย์รวมอำนาจของนายทุนใหญ่ใช่หรือไม่นะ เชื่อว่าเขากลับมาครั้งนี้วางแผนดักไว้หมดทุกทางแล้วควบคุมไว้ได้หมด ไม่มีทางพลาดเหมือนครั้งที่ผ่านมาแน่นอน แล้วเอาคืนสิ่งที่เขาเสียไปแบบให้ประเทศนี้ต้องจ่ายแพงคืนให้เขาหรือไม่ ใครเป็นนายกก็คัดค้านหมดไม่เห็นใครเป็น นายกแล้วประเทศไม่มีหนี้ไม่มีเลย ไม่เจริญหรอกประเทศไทยถ้าฝ่ายนี้ได้เป็นอีกฝ่ายก็ขัดขวาง ถ้าฝ่ายนั้นได้เป็นฝ่ายนี้ก็ขัดขวางจะอยู่แบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆจนโลกสลายไป พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคสมรู้ร่วมคิดในการให้เหลี่ยมชี้นำพรรค ในการจดตั้งรัฐบาลทางเดียวยุบสภาก่อนยุบพรรคหรือ ตอนนี้โจทย์กลุ่มเก่าและกลุ่มใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดคิดว่าคงอยู่ได้ไม่นานหรอก อาจต้องบินไปอยู่กับอาสาวถ้ามีแผลเกิดจุดอ่อนเมื่อไหร่มีโจทย์คอยจ้องเช็คบิล รอวันแตกหักเพื่อขึ้นเป็นใหญ่แทนจะอวสานพรรคกำลังเริ่ม ขอบพระคุณพรรคประชาชนที่เปิดหูเปิดตาให้พบความสว่างที่แท้จริง มีใครสงสารประเทศบ้างไหมเลือกนายกเหมือนเลือกกินขนมเลยประชาชนก็ทรมานกันต่อไป ทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว เคยได้ยินไหมมีคนชอบพูดประเทศไทยสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ในมีข้าวที่ส่งออกต่างประเทศข้าวในไทยเกรดอะไรรู้กันบ้างไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่อย่างเดียวคือการปกครองของรัฐบาลที่โลภ ประชาชนก็เชื่อง่ายใครพูดอะไรก็ไม่มีการค้นคว้าหาความจริง กี่ปีแล้วที่ประชาชนพยายามกำจัดการทุจริตแต่ก็เพิ่มขึ้นทุกวันทั้งประชาชนและรัฐบาลพอกัน คนดีเข้ามาพัฒนาประเทศจริงๆ ช่วยเหลือประชาชนจริงๆไม่เลือก เพราะคนทำงานต้องรอเวลาปัญหาประเทศประชาชนมีทุกวันร้อยพันปัญหา ประชาชนทนไม่ได้รอไม่ได้อยากได้เงินที่เขามาล่อเรามีประชาชนเห็นแก่ตัวมากเกินไป แต่ประเทศชาติต้องเดินต่อไปให้ทุกอย่างเป็นไปตามระบบถ้ามัวแต่แฉกันเอง คงหาคนมาเป็นผู้นำไม่ได้หาคนทำงานคนแก้ไขไม่ได้มีแต่คนกล่าวหากับคนแก้ข้อกล่าวหา แบบนี้ตลอดไปเราเสียคนเก่งคนดีถูกตัดสิทธิ์ไปหมดแล้วใครขึ้นมาก็รอสออย่างเดียว ตอนนี้ประชาชนมองออกว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันเล่นไม่ปล่อยประเทศเดินหน้าไม่ได้แล้ว มัวแต่ตัวขากันไปมานึกถึงประเทศชาติก็จะดีนะไม่มีใครดีหมดหรอกถ้าจะแขวะกันไม่จบ ปัจจุบันเราคนไทยทุกคนเห็นและสัมผัสได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองไม่ดีและเปลี่ยน นับแปลงในทางลบ เราจึงต้องมีความสนใจข่าวของบ้านเมืองจึงทำให้รู้ที่มาที่ไปของแต่ละเหตุการณ์ แต่เราก็ไม่เคยเอาเรื่องการเมืองมาใส่ใจเพราะไม่ได้รับประโยชน์จากการเมืองเพราะพิจารณาแล้ว เพื่อประโยชน์และอยากมีอำนาจของตัวเองและพวกแต่อ้างแต่ประชาชน เราประชาชนที่เขาบอกว่าเจ้าของประเทศเจ้าของเสียงแต่พอได้แล้วกลายเป็นคิดเอง งานนี้มีดำย่อมมีขาวเสมอถ้ารู้แล้วก็ควรจะทำแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมให้มากๆรวยแล้วไม่น่าจะทะเยอทะยานตักตวงและไม่ควรเหลิงกับอำนาจที่ได้มาเมื่อมีบารมีแล้วควรใช้ให้ถูกทำนองครองทอนรม ส่วนคนที่ออกมาพูดก็เป็นเรื่องดีที่ช่วยให้คนไทยได้รับรู้ ใครจะเข้ามาบริหารบ้านเมืองก็ตามหากท่านเข้ามารับหน้าที่ผู้นำประเทศตัวแทนประชาชน แล้วท่านต้องนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองปราศจากการคอร์รัปชันดูแลทุกสุขของประชาชนให้ทั่วถึง ก็ให้เร่งรีบทำเรื่องนี้อะไรที่เป็นปัญหาที่รออยู่ข้างหน้ามีอีกมากมาย นักการเมืองในประเทศไทยคนไหนดีช่วยตอบหน่อยส่วนนักการเมืองก็คือ นักการเมืองคือผู้แสวงหาผลประโยชน์ทุกๆคนคนดีไม่เป็นนักการเมืองใช่หรือไม่ เวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนหรือใจคนเปลี่ยน กี่ยุคกี่สมัยใด ขอรับเป็นนายทุนพรรคจะได้เสวยสุขทุกสมัยคนเก่งคนดีไม่มี เป็นบทเรียนว่าคนไทยควรหยุดเลือกนักการเมืองเก่าๆที่วงเวียนอยู่ เราเห็นภาพการเมืองไทยชัดเจนขึ้นทั้งที่พวกเราท่านก็รู้ดีกันอยู่แล้ว แต่ท่านเคลียร์ให้มันกระจ่างแจ่มแจ้งขึ้นแต่มันช่างน่าเสียดายเสียเหลือเกิน ที่เราคนไทยไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนอกจากนั่งดูพวกเขา และบ้านเมืองจะเสียหายไปอีกแค่ไหนมันช่างน่าเจ็บใจเสียจริงๆคราวนี้ถ้าประชาชนทุกคนงอไม่ตาสว่างก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว แต่ละก๊กแต่ละเหล่าเฝ้าพูดว่าเพื่อประชาชนแต่เมื่อเปิดดูข้างในชัดเจน แม้แต่ภายในพรรคใหญ่พรรคเล็กยังฟัดกันเองทำทุกอย่างเพื่อกลบแผลของตัวเอง หวังเพียงตำแหน่งทางการเมืองเป็นหลักแต่ปากยังตะโกนแบบไร้จุดหมาย เมื่อก่อนการเมืองคือผลประโยชน์ปัจจุบันการเมืองคือธุรกิจ เอาบ้านเมืองมาหากินจนหนี้สินจะเต็มเพดานหนี้ปัจจุบันเผด็จการผลงานเต็มบ้านเต็มเมือง ประชาธิปไตยพูดอย่างทำอย่างโกงหนักกว่าเดิมแบบสลับซับซ้อนกว่าเดิมอีก เสียเวลาสนใจการเมืองไทยแค่รู้ไว้ใช่ว่าก็พอเงินอำนาจย่อมอยู่เหนือผลประโยชน์ของชาติ เขามีอำนาจรัฐในมือมีธุรกิจยิ่งใหญ่มากมายมีนักการเมืองกลุ่มผลประโยชน์ร่วมกับ นอมีฐานเสียงชัดเจน ญาติโหติก้าที่พร้อมจะสืบทอดอำนาจทุกอย่างแล้วจะไปเปลี่ยนแปลงระบบของเขาได้อย่างไรมีหรือ ที่ปากพูดว่าจะทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองประชาชนมั่งคั่ง บ้านเมืองขณะนี้แถบไม่เหลือที่ปลอดภัยสำหรับคนชั้นล่างและกลางให้อยู่ได้เลย ทำไมคนชั้นสูงถึงไม่หยุดความในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ประเทศประชาชนจะทุกข์ขนาดไหนยังไม่สนใจจะเอาอำนาจอยากครอบครองประเทศ อยากให้ตรวจสอบนักการเมืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ก็ตาม รวมไปถึงข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมรวมไปถึงหน่วยงานของรัฐทุกระบบเรื่องจริยธรรม และความโปร่งใสเมืองไทยจะได้ชื่อว่าขาวศิวิไลอย่างแท้จริงว่าแต่ว่ากล้าไหม ทุกคนพออีกฝ่ายตัดญาติขาดมิตรก็ออกมาขุดคุยลากไส้ของอีกฝ่าย แต่ถ้าไปด้วยกันได้ทุกอย่างก็ดูสะอาดบริสุทธิ์หมด นักการเมืองมีสมหวังกับผิดหวังและชื่นมื่นแต่ชาวบ้านกำลังลำบากมากๆชาวบ้านรู้ทั้งรู้แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถ้าไม่เป็นเพราะประชาชนนักการเมืองคนเหล่านี้จะลืมตาอ้าปากอยู่ได้มาทุกยุคสมัยหรือ หลายๆคนเกิดมาก็50 ปีหรือมากกว่านั้น ก็ไม่เคยเห็นรัฐบาลยุคไหนจริงจังกับประชาชนทั้งนั้นแหละ และต่อมาดูบ้านเมืองอยู่ในยุคคือยุคประชาครองเมืองจากนั้นเริ่มมาดหวังอีก ยุคนี้แล้วขอวางทางการเมืองดูได้ชมได้ข่าวแต่ไม่ยึดติด คนจนหาเช้ากินเช้าอยู่ดีปัจจุบันนี้ขออยู่กับลมหายใจทุกเวลา เดินยืนนอนนั่งไม่ยากเข้าไปยุ่งกับกรรมของคนอื่นเพราะเราเข้าใจว่าทุกคนมีกรรม ไม่เรียกกรรมได้ยังไงเราประชาชนก็พิจารณาดูขนาดเขารวยขนาดไหนเขายังหนีไม่พ้นเลย เขายังมืดบอดกันอยู่ยังมองไม่เห็นทางไปของตัวเองเลย ประเทศชาติประกอบมาด้วยประชาชนกลับไม่ได้ถูกมองแบบเป็นประชากร ส่วนมากของประเทศแล้วจะเอาไงละประเทศไทยใครก็เป็นกันได้เป็นแบบไม่ได้ให้ความสำคัญของประเทศไทยได้แต่คุย นักการเมืองกำลังหลงตัวเองจนหน้ามืดตามัวไม่สนใจใครทั้งนั้น ใครจะพูดใครจะเตือนไม่สนใจคนประเภทนี้ดื้อสุดๆคนแบบนี้ที่ไม่ยอมฟังใครเตือนและบอกกล่าว สุดท้ายก็จะเหลือตัวเองคนเดียวไม่มีใครจะอยู่ร่วมด้วย ไปกันใหญ่การเมืองไทยเขากล้าบอกเขาไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง แถมออกมาพูดถึงนโยบายของรัฐบาลถ้าเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับผู้มีอำนาจ ลองเป็นพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามทำแบบนี้สิ ทุกสิ่งทุกอย่างพอจัดการหมดทุกเรื่องจะมาพูดจาบอกไม่รู้เรื่องพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อหรอก